สวัสดีครับ วันนี้ร้าน M Biker Shop พระรามสองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมเจ้า Honda CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ เป็นรถโฉมปี สองพันสิบแปด นะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผม คันนี้รถบ้านแท้ครับ รถสภาพเดิมๆ เดิมสนิทเลยนะครับ เหมาะแก่เอาไปใช้งานนะครับ เหมาะแก่การไปใช้งานมากๆเลย ยางหน้ายางหลังดอกยังเหลือเยอะนะครับ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไมล์ประมาณหมื่นปลายๆครับ หมื่นเจ็ดครับ โอเค รถสวยครับ ไม่มีล้มชนนะครับ ไม่มีตำหนิอะไรให้เห็นนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ รถเครื่องเงียบๆครับ ท่อเดิมเงียบๆครับ รถบ้านแท้นะครับ สนใจทักมาติดต่อสอบถามได้นะครับ ราคาไม่แพงครับ คันนี้จับต้องได้นะครับ ราคาแสนกว่าๆนะครับผม เดี๋ยวทางรายละเอียดเราจะลงไว้ให้ทุกท่านทราบอีกทีนึงนะครับ อ่ะ ลืมมาฟังเสียงท่อก่อน เสียงเงียบๆเดิมๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ